เดี๋ยววันนี้เราจะไปน้ำตกแม่พูลกันค่ะ จะไปหาความสดชื่นให้กับร่างกาย ไป
เมื่อเดินทางกันมาเรื่อยๆ ก็ต้องแวะชิลกับน้ำตกชื่อดังของจังหวัดอุตรดิตถ์อย่างน้ำตกแม่พูล แวะเล่นน้ำเย็นๆกันสักหน่อยค่ะ ส่วนท่านใดอยากจะออกกำลังกายแข้งขาก็ต้องเดินขึ้นไปวัดด้านบน ที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีภูเขาน้ำตก และวิวทิวทัศน์ที่เงียบสงบและสวยงามค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่น้ำตกแม่พูลนะคะ เป็นน้ำตกแห่งหนึ่งค่ะที่ขึ้นชื่อมากในอุตรดิตถ์นะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาน้ำตกแม่พูลธรรมดาธรรมดานะ เราจะขึ้นไปข้างบนด้วย ไปกันเลยค่ะ ตามเรามา Follow me follow me ตอนนี้ ถ้านั่งอยู่ตรงนี้คือ ได้ยินเสียงน้ำชัดเจนมาก แล้วก็รู้สึกแบบว่า คือมันเย็นอะเมื่อกี้ลองเอามือจุ่มไปนิดนึงนะ น้ำเย็นมาก ชอบมาก บรรยากาศดีมาก อยากเล่นน้ำ อยากเล่นน้ำ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่น้ำตกแม่พูลชั้น 4 แล้ว สวยงามมาก นี่ขนาดชั้น 4 นะเนี่ย แล้วก็มันจะมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ขึ้นไปชมวิวด้านบนได้อีกค่ะ สวยมาก แบบ ถึงตอนขึ้นมาจะเหนื่อยหน่อยใช่ไหมแต่ว่าพอมาเจอสถานที่แบบนี้คือมันหายเหนื่อย มันดีมาก เยี่ยมมาก ชอบ กดไลค์ ก็ ชอบที่นี่มากค่ะ ชอบมากๆ บรรยากาศดี อยากให้ทุกคนมาที่นี่ ที่น้ำตกแม่พูลมันดีมากจริงๆ น้ำเย็นด้วยน้ำใส